เรื่องเล่าตอนที่หนึ่งเตาไฟเริ่มพูด คืนฝนพรำกลางป่าทางเหนือ กล้านั่งข้างยายแสง ผิงเตาไฟอิฐเก่าในกระท่อมไม้ที่ขึ้นรา ลมหนาวพัดแทรกผ่านผนังไม้ทำให้ไฟในเตาสั่นไหวเบาๆ ยายเล่านิทานเดิมที่กล้าได้ยินมาไม่รู้กี่ครั้ง เตาไฟผีขุนน้ำ ผีที่เฝ้าคำสัญญา ใครทรยศจะถูกมันเผาทั้งเป็น กล้าหัวเราะเบาๆแล้วพึมพำ ยายหลอกอีกแล้ว ทันใดนั้น เปลวไฟกลับลุกวาบขึ้นเอง และในแสงไฟนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ลูก ได้ยินแม่ไหม กล้าชะงัก หัวใจเต้นแรง มือกำตะกรุดเก่าแน่น เขาหันไปมองยาย แต่ยายแค่ยิ้มบางๆ และพูดด้วยเสียงเรียบ เตาผีเริ่มพูดแล้ว เวลาของเจ้ามาถึงแล้วกล้าเอ๋ย เตาไฟเริ่มพูดจับกล้าแล้ว การเผชิญภัยของกล้ากำลังเริ่มต้นขึ้น โปรดติดตามตอนที่สองต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ